สวัสดีครับนักเรียนชั้นป .หก นะครับ อันนี้ ครูก็มาแล้วนะครับ ในรอบที่สองของเรานะครับ ที่โพสต์คลิปมานะ อ่ะ นักเรียนมาดูนะครับ ที่ครูให้ใบงานไปก็คือแบบฝึกหัด หนึ่งจุดเก้า ถึงแบบฝึกหัด หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่ง หรือ หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่ง นั่นเองนะครับ ก็จะอยู่ในรูปการเรื่องคอรนอ คอรนอ คอรนอก็คืออะไร การคูณร่วมมากนะครับคอรนอก็คือการคูณร่วมมากนะ ดังนั้น วันนี้ แบบฝึกหัด หนึ่งจุดเก้า โจทย์ให้เรามาก็คือ เขาต้องการหาอะไร หาคอรนอของจำนวนที่กำหนดให้ โดย การหาผลคูณร่วม การหาผลคูณร่วมนะครับ เป็นยังไง การหาผลคูณร่วมก็คือ เอาผลคูณของจำนวนที่เขาต้องการให้เรา มารวมกัน อ่ะ มาดูว่ามันมีตัวไหนที่มันเหมือนกันบ้างนะครับ อ่ะ เรามาดูวิธีทำเลยนะครับ วิธีทำนะครับ อ่า เขียนมันลงไปนะครับ อืม วิธีทำ อ่ะ นักเรียนเห็นไหม วิธี ทำ ตัวหนังสือไม่สวยนะครับ อืม วิธีทำ ตัวหนังสือครูไม่สวยนะครับ อ่า เขาต้องการทราบใคร ก็คือจำนวนของ ของใคร สี่กับเจ็ดนะครับ ข้อนี้ สี่กับเจ็ด ดังนั้นเราหาใครก่อน หาจำนวนที่ ของสี่ก่อนนะครับ อ่า อ่า ก็คือเราจะต้องไปหาจำนวนนับผลคูณของสี่นะครับ อ่า อ่า จำนวนผลคูณของสี่ได้แก่นะครับ ได้แก่ใครนะครับ ผลคูณจำนวนนับของสี่ อ่า จำนวน อ่า จำนวนนับ ที่เป็นผลคูณของสี่นะครับ เขียนลงไป จำนวน นับ ที่ เป็น ผล คูณ ของใคร ของสี่ นะครับ ได้แก่ แล้วก็ไล่ไปตั้งแต่แม่เนี่ย สี่หนึ่งเป็นสี่นะครับ สี่หนึ่งเป็นสี่ สี่สองเป็นแปด สี่สามสิบสอง สี่สี่สิบหก สี่ห้ายี่สิบ สี่หกยี่สิบสี่ ใช่ไหม สี่เจ็ด ยี่สิบแปด สี่แปดสามสิบสอง สี่เก้าสามสิบหก สี่สิบเป็นสี่สิบ เยอะไหม สี่สิบเอ็ดเป็นสี่สิบสี่ สี่สิบสองเป็นสี่สิบแปด อ่า สี่สิบแปดนะครับ โอ้ เยอะนะครับ สี่สิบสามเป็น ห้าสิบสองไหม สี่สิบสามเป็น ห้าสิบสอง สี่สิบสี่เป็นห้าสิบ หกนะครับ อ่า ห้าสิบหก หยุดแค่นี้นะครับ หยุดไว้ก่อน อ่า แล้วก็ไล่ไปนะครับ ให้มันมีตัวที่มันเหมือนกัน อ่า เอาตัวที่เป็นผลคูณร่วมน้อย อย่างน้อยกี่ตัว สองตัวขึ้นไปนะครับ อ่า ทำไมครูถึงเอาถึงห้าสิบหก เพราะว่าเราไปดูจำนวนของเจ็ด อ่า ขอเขียน ย่อนะครับ อ่า เจ็ด เจ็ดได้แก่ ได้แก่นะ ครูลืมเขียนได้แก่ใส่ เจ็ดหนึ่งเป็นเจ็ด เจ็ดสองสิบสี่ เจ็ดสามยี่สิบเอ็ด เจ็ดสี่ยี่สิบแปด เจ็ดห้าสามสิบห้า เจ็ดหกสี่สิบสอง เจ็ดเจ็ดสี่สิบ เก้า เจ็ดแปดห้าสิบหก อ่า เราจะเห็นสังเกตว่ามันจะมีสองตัวที่มันเหมือนกันแล้ว อ่า ก็คือใครกับใคร อืม มันมีใครเหมือนกัน ยี่สิบแปดนะครับ ยี่สิบแปด กับใคร กับห้าสิบหกนั่นเองที่มันเหมือนกัน เราหยุดแค่นี้นะครับ เพราะว่าเราจะหาในรูปแบบนี้นะครับ อ่า ดังนั้นพอเราได้แบบนี้แล้ว เราก็จะเขียนว่าจำนวนนับ ที่เป็นผลคูณของที่เป็นผลคูณร่วมของสี่และเจ็ด ได้แก่นะครับ อ่า จำนวน นับ ที่ เป็น ผลคูณร่วม ร่วม ของใคร ของ สี่และ สี่และเจ็ดนะครับ ได้แก่ ได้แก่ใครครับ อ่า ได้แก่ มันมีตัวไหนเหมือนกันบ้าง ยี่สิบแปด กับ ห้าสิบหก นะครับ อ่า เราเอาแค่สองตัวนะครับ ยี่สิบแปด กับใคร กับ ห้าสิบหก นะครับ ไปเรื่อยๆ แต่เราเอาแค่สองตัวนะครับ เพื่อมาเปรียบเทียบกันนะครับ อ่า เราก็เลยหยุดที่ ที่ ห้าสิบหก นะครับ อ่า ดังนั้นเราก็จะทราบว่า ว่าสองตัวเนี้ย ใครน้อยที่สุดนะครับ เพราะว่าข้อนี้เขาถามว่า หาคอรนอของจำนวนที่กำหนดให้โดย การหาผลร่วมนะครับ ผลร่วมที่น้อยที่สุดของข้อนี้ก็คือคอรนอคือการคูณร่วมน้อยนะครับ ดังนั้น เราก็จะได้อะไร ได้ ผลคูณร่วมน้อยที่สุดของ อ่าก็เขียนว่า ซึ่ง ซึ่งนะครับ ผล คูณ ร่วม น้อย ที่สุดนะครับ น้อยที่สุดก็คือคอรนอนะครับจำไว้นะ น้อยที่สุด น้อยที่สุดครูเขียนตกนะ อ่าน้อยที่สุด นะครับน้อยที่สุด ของ สี่และเจ็ดคือ คือใครลูก สี่และเจ็ด ได้แก่ได้ไหมคือก็ได้ คือ ยี่สิบแปดนั่นเองนะครับ น้อยที่สุดเขาถามว่าน้อยที่สุดนะครับ อ่า ก็จะคือยี่สิบแปดนะครับ สรุปนะครับก็เขียนว่าดังนั้น นะ ดังนั้นคอรนอ คอรนอของใคร ของ น้องสี่และอะไรและเจ็ด และ เจ็ดคือยี่สิบแปดนะครับ ตอบยี่สิบแปดนะลูกตอบตอบขีดเส้นให้มันด้วย ยี่สิบแปด อ่าเราก็จะได้คำตอบแบบนี้ ตรงนี้ให้นักเรียนเขียนเอา เขียนตามตรงนี้นะครับอ่า อ่าก็จะได้คำตอบจบนะครับตัวอย่างเนี้ยให้ทำแบบเนี้ย นักเรียนก็หา หาหก หาข้อต่อไปหาแบบเดียวกันนะครับเอาแค่สองตัวแบบเนี้ย ถ้ามันเกินเราไม่ต้องไปเอาตัวที่สามนะครับ อ่าแล้วก็มาเปรียบเทียบว่าอ่าสมมุติ ห้าสิบหกมันตัวที่สองของตัวที่มันซ้ำเหมือนกันเนี่ยมันหยุดแค่ไหนก็หยุดแค่นั้นนะครับ ไม่ต้องหาต่อนะครับก็หยุดแค่ห้าสิบหกนั่นแหละที่จริงมันจะยาวยาวเยอะกว่านี้ที่มีตัวเหมือนกันเราไม่ต้องเอานะครับ หาต่อไป แบบฝึกหัดนะครับ ตัวอย่างของแบบฝึกหัด หนึ่งจุด หนึ่งศูนย์ นะครับ หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ นะครับปึ๊บอ่าภาพไม่ชัด หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ ก็คือเขาบอกว่าให้หาคอรนอของจำนวนที่กำหนดให้โดยการแยกตัวประกอบ การแยกตัวประกอบทำยังไงเราเคยทำแล้วนะครับ อ่าครูจะขอเขียนเขียนในอันนี้เป็นสมุดของ อันนั้นนะครับ อ่า โจทย์กำหนดให้มาการแยกตัวประกอบก็คือแยกตัวประกอบที่เป็นจำนวนเฉพาะที่คือเคยทดให้ดูแล้วนะครับ นักเรียนเคยทำเนาะยกตัวอย่างเช่นแยกตัวประกอบ อ่าก็จะแยกออกมา ตัวยกตัวอย่างเช่นสิบอืม สิบใครคูณใครล่ะก็คือ อ่า ต้องเป็นจำนวนเฉพาะนะครับ สองคูณห้าได้ไหมอ่า นี่ก็คือสองคูณห้าเกิดเป็นสิบใช่ไหมครับ ตัวนี้เป็นจำนวนเฉพาะทั้งสองนะครับ อ่า ก็จะได้ประมาณเนี้ย นะครับ อืม อ่า มาต่อนะครับ วิธีทำเขียนลงไปนะครับ วิธีทำง่ายๆนะครับข้อนี้ วิธีทำนะครับ ปึ๊บอ๋อร้อนนะครับ เปิดพัดลมไม่ได้ เปียกหมดนะครับ อ่า เหงื่อเต็มตัวเลยเนี่ย อ่ะ วิธีทำนะครับก็คือเขียนโจทย์ลงไป โจทย์ให้ใครมาก็คือเก้านะครับ อ่า แยกตัวประกอบของเก้าก็คือสามคูณสามนั่นเองนะครับ สิบห้าคือใคร ก็คือ สามคูณห้านะครับ อ่า นักเรียนสังเกตดูนะครับ แล้วก็จะเห็นว่าตัวที่มันเหมือนกัน มีตัวนี้นะครับ มันเหมือนกัน ก็ให้มันเป็นหนึ่งตัวนะ อ่า สังเกตว่าการคูณ การหาคอรนอเนี่ยจะต่างกันกับการหาคอรมอนะครับ หอรมอ หอรม ต่างกันกับการหาหอรมอนะครับ หอรมอจะเอาแค่ตัวที่เหมือนกันเท่านั้น แต่คอรนอล่ะ เอาทุกตัว อ่า ตัวที่ซ้ำกันให้เป็นหนึ่งตัวนะครับ ส่วนตัวที่มันเหลือก็เอามาจับคูณกันทั้งหมดนะครับ อ่า เราได้แล้วก็เขียนสรุปมัน ดังนั้นนะครับ คอรนอ คอรนอ โอ้ยร้อนมาก คอรนอของใครครับ ของเก้า ของเก้า และสิบห้านะครับ อ่า คือนะครับ เขียนลงไป คือนะครับ คือ สาม สอง อันเนี้ย มันเหมือนกันให้มันเป็นตัวเดียว ส่วนตัวที่เศษมาเขียนจับมาคูณ ห้าก็จับมาคูณ อ่า ก็จะได้คำตอบ สาม สาม เก้า เก้า คูณห้า เป็นสี่สิบห้า คำตอบข้อนี้ก็คือ สี่สิบห้า นั่นเองนะครับ ตอบ ตอบเป็นตัวเลขไทยนะ สี่สิบ ห้า นะครับ อ่า ได้คำตอบยัง เนี่ย อ่า ได้คำตอบแล้วนะครับ ปึ๊บ โทรศัพท์ไม่ค่อยชัดนะครับ อ่ะ ไปตัวอย่างสุดท้ายนะครับ อ่ะ โอ้ยร้อน ครูร้อนมากเลยตอนเนี้ย โดยการหารสั้นนะครับ ให้หาคอรนอโดยการหารสั้นนะครับ มาดูกันว่าคอรนอมันแตกต่างกับหรมในสัปดาห์ที่แล้วยังไง นะครับ ก็ ทำเหมือนเดิม โจทย์ต้องการทราบใครครับ ยี่สิบสี่ และ สามสิบ แต่โจทย์ ก็เราเขียนวิธีทำปึ๊บ หารสั้น สอนซ้ำนะครับ หายังไง ตั้งหลักไปเลยนะครับ อืม ปั๊บ เขียนตั้ง ยี่สิบสี่ กับสามสิบเป็นตัวตั้ง ครูจะพาหาไปทีละขั้นนะครับ อ่า เราจะเอาจำนวนเฉพาะที่น้อยที่สุดที่สามารถหารทั้งสองตัวได้นี้ก็คือสอง อ่า สองคูณยี่ สองคูณอะไรได้ยี่สิบสี่ สองคูณสิบสอง สองคูณสิบห้า ใช่ไหมครับ อ่า สองคูณ สิบสองได้ยี่สิบสี่ สองคูณสิบห้าได้สามสิบ อ่า เสร็จแล้วเรามาดูตรงนี้ หาต่อไปได้ไหม ได้นะครับ สองได้ไหม ไม่ได้ ถ้าเป็นสามได้นะครับ แล้วก็มาตั้งหารเหมือนเดิม ถ้าเป็นสามนะครับ อ่า เอาสามนะครับ สามคูณอะไรได้สิบสอง สามสี่สิบสอง สามคูณอะไรได้สิบห้า สามห้าสิบห้า อ่า อ่า พอมาดูเราได้สี่กับห้าออกมานะครับ สามสี่สิบสอง สามห้าสิบห้า นะครับ นี่คือวิธีในรูปคิดวิธีการหารสั้น นะ ครูก็ไม่ได้เป๊ะนะครับ ครูก็ใช้วิธีสูตรของครูนี่แหละ อ่ะ ต่อมาเรามาดูสี่กับห้ามีตัวสามารถหารมันได้ไหม สองได้ไหมครับ ได้แค่สี่เนาะ สามได้ไหม ไม่ได้ แปลว่าหยุดนะครับ หยุดแค่นี้ แล้วก็ขีดเส้นจบนะครับ ขีดเส้นจบปุ๊บ แต่คอรนอจะต่างกันกับหอรมอ ถ้าเป็นหอรมอจะเอาแค่ตัวที่สามารถหารได้เท่านั้นนะครับ แต่คอรนอครูบอกว่าเอาตัวที่หารได้แล้วก็ตัวที่เหลือนะครับ จับมาคูณกันนะ ดังนั้น เขียนมาเดิม ดังนั้น คอรนอ คอรนอของใคร คอรนอของ ยี่สิบสี่ และใครนะครับ และสามสิบคือ คือใครนะครับ คือสองคูณสามคูณสี่ คูณห้า เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย สองสามเป็นหก หกสี่คูณหกคูณสี่เป็นยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่คูณห้า เป็นร้อยยี่สิบนะครับ ร้อยยี่สิบนะ ปึ๊บ อืม นะครับ ก็จะได้ ดังนี้ออกมานะครับ ตอบ อ่า ตอบ ยี่สิบสี่ ง่ายๆนะครับ นักเรียนไปทำมาตามที่ครูเอาใบงานให้นะครับ ดูให้ชัด ไปทำมานะ ป.หก นะ จบนะครับ